มึงจะตั้งสูตรละลายยัง
เราก็จะคนจนกว่าสารละลายหมดนะคะ ก็พอสารละลายหมดแล้วเราก็จะเทใส่ ขวดวัดปริมาตร แล้วเราก็จะเอาน้ำกลั่นใส่ เพื่อล้างสารที่อยู่ในบีกเกอร์นะคะ คนไป ให้สารมันหลุด ก็ทำจนกว่า คิดว่าสารมันหมดแล้วค่ะ ก็ทำประมาณ3รอบก็น่าจะสารหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอาน้ำกลั่นใส่จนให้ถึง ตรงขีดนี้นะคะ มันจะได้200ลูกบาศก์เซนเอ้ย100ลูกบาศก์เซนติเมตรพอดี
มึงเมื่อไหร่ใส่ต่อ
เสร็จแล้วเราก็เขย่าค่ะ
เขย่าดิ อีกเอาอีก เต้นด้วย เต้นดิ
นี่นะคะคนเขย่าจะเช็คอินให้ดูค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ หยุด